ไปไหนจ๊ะ อ๋อ วินเหรอคะ
ใช่ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
จ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไหวไหมคะพี่
ไหวครับไปกับพี่ไหมพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
พี่ดีกว่านะ เจอพี่ดิ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับ ลูกค้าไปไหนครับ
ไปข้างหน้าตรงซอยนั้นค่ะ
เชิญครับผม
ไปเลยค่ะ
ไปนะครับผม ไปไหนครับ ไประยะน้องสาว
ไม่เป็นไร
ครับผม
ไปครับ
ไม่เป็นไรพี่ เปลี่ยนใจละ
ไปจริงเหรอน้อง
ไม่เป็นไร ไปปากซอยค่ะ